ลุงดีกว่าลุงสวัสดีครับ ผู้จัดการสวัสดีครับ <laughs> มาคู่กันแล้ววันนี้นะ ไม่เคยเห็นนะนั่งคู่กันอย่างเงี้ย <laughs> วันนี้แปลกวันนี้นะ <laughs> ว่าฝนจะตกมาวันนี้เนี่ย มานะลุงมีโทรศัพท์อยู่ 4เครื่องนี่อีกเครื่องนึงนะเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนตัวแรก ตัวไหนครับตรง
อันนี้เป็น Huawei Y6P
เอาไว้ 6P
Android 10
Android version 10
RAM 4 ROM 64
RAM 4 ROM 64นะตอนนี้ 2,600 ทุกคน พอได้แล้วเนี่ยถ้า Android version 10 ก็ใช้ได้อีกนานนะเพิ่งใช้ได้เลยดูข้างหลังอ่ะ มี
ติด Kevlar เอาเคสเป็นเคส
Kevlar เคสเลยปะเคส
เอาใส่เคส
ไม่มันเป็นกรอบมันเลยปะมันเป็นเคสมัน
เคสแบบบางๆอ่ะ
อ้าวเหรออ๋อเคสเหรอ
ฮะใช่เหรอ ไม่แน่ใจอ๋อไม่ใช่ว่ะ
เป็นกรอบมันเลยมั้ง
เป็นกรอบเลย
กรอบมันเลยแหละ อ่ะ
สีส้มก่อนเนาะ
Y6P สวยอยู่นะนี่โอเค 2,600งั้นดูอีกเครื่องนึง
เอาปิดก่อน
เครื่องสีแดงมา สีแดง เครื่องสีแดงมี vivo อ่ะ vivo
ไหนวะ
ตัวไหน
ไม่รู้อะอันนี้ไง
อะไร vivo 1726
แต่ไม่รู้ชื่ออะไรนะอันนี้ Android 8
Android 8 RAM 4ฮะ
RAM
เราดู storage มั้ยเท่าไหร่
4ดูก่อนนะ ตรงไหนอ่ะ
พื้นที่จัดเก็บป่ะ อะไรไง32
32
RAM 4 ROM 32ตอนนี้ 2,000 2,000 ก็ดี KA นะ Android 8อีกตอนนึง สวยอยู่
อันนี้อันนี้
ฮะ จะขายข้าวแกงแล้ว <laughs> ขยันจริงๆผู้จัดการนะ อย่าให้ลืมอย่าลืมให้ลุงเป็นกุ๊กนะคนปรุง <laughs>
อันนี้ที่ ตัวเก่าตอนนั้น
อ๋อของที่ที่แล้วใช่ไหม
อืม
อ๋อมันมาใหม่อยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมลุงมันมา2ตัวตัวจุดสีฟ้าเนี่ยปะสีฟ้าอันนี้วางก่อนก็ได้คนเนาะ ตอนนี้กับตัวสีฟ้าสีฟ้ามาก่อนก็ได้ ตอนใหม่แล้วก็สีฟ้า สีฟ้า
นี่ซัมซุงอะไรอ่ะ
ซัมซุงอะไรไม่รู้เปิดเลย ไงไอตัว Pocket Wi-Fi ก็มีนะ
A01 ซัมซุง A01
A01 Core ต้องดูเวอร์ชั่นไม่เคยได้ยินนะ เดี๋ยวก็ต้องดู กล้องนี่ก็มีปะกล้องวิดีโอเนาะ มีเยอะอยู่นะ
นานจัง
เปิดนานอยู่นะ เพราะว่ามันเป็น
เครื่องเก่า
เก่าไม่ใช่เก่ามั้งมันใหม่เนี่ยแต่ว่าน่าจะเป็นเครื่องสเปค ทั่วไปอ่ะ ไม่ใช่แบบเป็นตัวท็อปตัวเลยธงอะไรอย่างเงี้ยไงอันนี้ไง โหลด หมดละนี่ น่าจะอยู่ประมาณ 2,000 ตัว A01 ไม่รู้มันเป็นเวอร์ชันไหนมาลองดูดิ
อัปเดตแล้วน่าจะติดหรือเปล่าหน้าตาแบบนี้
ระบบ โอ้เวอร์ชัน10นะ Android 10
เออสิ
ก็โอเคอยู่นะเราดู back ดู
ไวอยู่นะ มาอัพ10แล้ว อัพไปไหนอะ
ไหน
หาก่อน
<laughs>
ไหนอะ
ไหน
ไม่ใช่หน้าจอเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ระบบนั่นปะระบบนั่นปะ เกี่ยวกับ อ๋อก็ไม่มีนี่หว่า
แล้วตรงไหน นี่ไง smart นี่ไง
ใช่เหรออ๋อนี่ไง อ๋อ
16
16 จิกแรม1 จิกไว้ใช้ทั่วไปได้อยู่ โอเค ก็ 2,000 ทุกคน ก็ ประมาณนี้นะร้านลุงอาทิตย์นี้ อันนี้อะไร iPhone 6ป่ะพี่สอนนะ อะไร iPhone 6 จอน่าจะแตกจอน่าจะแตกเสียจอเสีย จอเสีย ไอโฟนมันต้องเป็นอะไรอ่ะถ้าไม่งั้นกลัวมันจะติดคาวไง พวกคาวกลัวมันจะติด แล้วก็พวกเครื่อง Acer พวกนี้ น่าจะ หมดแล้วนะ หมดแล้วทีนี้ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนี่ยลุงมีอะไรนำเสนออีกบ้างนอกจากชุดนี้ ในจอเดียวนะ300ขายตามสภาพลุงรอบหน้า โอเคแล้วยังหมดแล้วลุงที่หน้ามาใหม่ครับสวัสดีครับ ครับ ไปเราดูร้านพี่แก่นดีกว่าวันนี้มีอะไรบ้าง พี่แก่นสวัสดีครับ แล้วกระป๋องโค้กมันตกอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> นี่อะไรเนี่ยกล้อง ทอดอะไรน้ำมันฮะอะไรเนี่ย
เอามา500กิโลมัน700
สู้พอ700ใช่ไหมเปิดไงพี่แก่น อ๋อ เนี่ยนะ
เอามาเลย
สนใจไหมคุณดวง ถ้าคนทอดเหือก็ตอนนั้นอ่ะ <laughs> คนทอดบอกเหือ อาศัยที่เดิม
คุณช่างมันเลยเดี๋ยว
โชว์ก่อนนะ มามีอะไรเห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้ PS Vita แล้วก็มีกล้องพี่แก่นนะ แล้วกล้องรู้สึกพี่แก่นจะเอาลงใน Facebook แล้วนะกล้องคนนี้ ลงทุกตัวปะ
ไม่ผมไม่ทุกตัวผมลงแค่นั้นน่ะไม่ได้ขายไม่ได้ตอบของใคร
เนาะ เออ
ที่เกียจตอบ
แกตอบไม่ได้ขายนะ
เยอะเยอะ
มาเดี๋ยวดูเพวิต้ากันดีกว่าว่าพี่แก่น ตัวแรกเอาต้องถือกล้องให้หน่อย น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งกันตัวนี้นะ
รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่ง จอสดสวยสดใส ซูมกล้องได้ด้วย มันต่อ PC ป่ะ จะเข้าจอมันอ่ะเนาะจอมันสีสดมาก Uncharted
เอาแค่นี้
เอามาใส่ซิมได้เหรอตัวเนี้ย
ใส่ดิ
อ้าวเหรอ
ใส่เมมเราเอาเมมไปลงเกม
อ๋อ
เมมมีอยู่ 16
นั่นบอกว่าซิมการ์ดเนี่ยใส่ซิมการ์ดมันโทรได้ด้วยเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใส่
เออ เดี๋ยวเรารู้กันเนาะ
ลองดูน่าจะได้
น่าจะได้อยู่เนาะมันไม่เขียนว่าซิมการ์ดอ่ะ
แล้วใส่กลับดู
อันนี้ใส่เกมใส่แผ่นเกม ใส่ตรงไหนมาดู อันนี้มัน เออ รูมันเยอะเหลือเกินนะใส่ซิมตรงไหนนะน่าจะตรงนี้แหละมั้ง เออ PS Vita เอามาสกรีนได้นี่หว่าลืมไป
เจ๋ง
ทัชสกรีนได้
เออ
ลองถ่ายรูป
นี่คือ unit memory card อ๋อต้องใส่เมม
ใส่ไม่หมด
มาใส่เมมไม่เมมใส่ เออก็ท่าอยู่ มีเกมด้วยนะ เราต้องใส่การ์ดด้วยเหรอ ว้าว อ่ะตัวแรก ตัวที่สองให้กันตอนนี้มีกระเป๋าไม่หมดเลยนะมีเกมให้ป่ะตอนนี้มีเกมให้ไหมตอนเนี้ย
เหมือนกัน ไม่มีเหมือนกันผมลบออกหมด
มีแต่กระเป๋ามันใช่ไหม
ใช่
โอ้ยอัพ ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้เท่าไหร่นะ
2,000
2,000แล้วตอนนี้จอมันจะเสื่อมๆนิดนึงครับ
ตัวนั้น 1,500
1,500เหมือนกัน ไม่ใช่ อ๋อนี่ไงเขาสไลด์ต้องสไลด์ก่อน unlock ก่อน นี่ไง ก็มีเกมด้วย อ๋อมันต้องโหลดเหรอ อ๋อมันเข้าเว็บอะ เว็บเกมอะไรอย่างเงี้ยนี่ปะเกมมันอะ ดูดิ
กดเป็นฟีฟ่าดิฟีฟ่าของ
อ๋อนี่ไงนี่มีเกมอยู่ อ๋อได้ โคอิ เออ 1,500แต่ว่าต้องเอาไปซ่อมอนาล็อกนิดนึงนะ <laughs> เปลี่ยนนะอนาล็อกหัวมันบัด
ยางมั้ง
เออยางมันเสีย
ใส่แค่ยางท่อม
เออ
เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับผม
ผมเมื่อคืนดูยันหลายคลิปเลยคลิปของพี่อ่ะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
มันมีทั้งใหม่ทั้งเก่าด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
เห็นที่ถ่ายจากร้านนู้นร้านนั้นบ่อยมากเลย
แล้ว ใช่เนี่ยสองร้านเนี่ยสองสามร้านนี่แหละครับ
เหรอ
เราลองPS Vita ด้วยกันนะ
เคยเล่นแล้วพี่
อืมใช่ใช่ครับใช่
ก่อนมันไม่มีไอ้ YouTube ด้วยนะเขาเอาไปลงไง
อ๋อ
แต่นี่มันไม่มี YouTube มั้ง
ได้
ต่อเน็ตต่อไฮไฟได้
ใช่ครับ
กี่บาทเนี่ย
1,500ตอนนี้
รู้1,500ก็ไม่แพงอ่ะ
ใช่
เอาไปเล่นเกม Super Robot ของแล้วของไอ้นี่นะ
ของ โซนี่
เกมพวกของ Family ป่ะพี่สมัยก่อน
ไม่ครับอันนี้ใหม่นะพี่นี่ใหม่นี่มันเพย์สามอ่ะ
อืม
คล้ายๆเพย์สามครับ แต่ตอนนั้น
แผ่นน่าจะเป็นเล็ก
2,000 ใช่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 นี่ อันนี้อันนี้
ๆอ๋อนั่นก็1,500เหมือนกัน
อันนี้2,000
ทำไมอ๋อนี่มันเล็กกว่าใช่ไหมนั่นจอใหญ่
ตอนนี้สวย ใช่ใช่ครับ นี่2,000
ครับขอบคุณครับ
โอ้ที่แผ่นมันมีน้อยมากเลย
ใช่
มีแต่ของเครื่องซีวิกอะซีวิกออกเยอะ
ใช่
แต่ก็พี่เล่นเป็นนะเกมนี้
<laughs> เล่นเล่นอยู่เคยเล่นอยู่ เก็บกอล์ฟชอบเล่นผม
1,500ก็ไม่แพงหรอกพี่
ใช่ on fairway ระยะธงอยู่ตรงนี้ลมสองปรับนิดนึง
นี่ใช้แผ่นนี้ไปเล่นแผ่นกรอบเนี่ยน่าจะเป็น
ใช่แผ่นกอล์ฟครับ อ๋อ
อ๋อมันมีอยู่ในนั้นหลายเกมมาเด็ก
ใช่ครับใช่ ลมสอง บ๊อบ ไอ้ยี่
ว่าไงเข้าใจอ่ะ
อ่าเบอร์ดี้ด้วยตีได้เบอร์ดี้ด้วยนะ
เข้าตรงไหนอ่ะ
อันนั้น2,000
แล้วกล้องเกิ้งเข้าตรงไหนอ่ะผมยัง
อันนี้ต้องใส่เมมอันนี้ต้องใส่เมมถึงจะได้แต่อันนี้มันมีเกมอยู่ในเครื่องแล้ว
แล้วนู่นอ่ะ
น่าจะเข้าใจว่าจะมีเมมตัวเนี้ยมีเมมอยู่แถวนี้แหละ
เยอะเลยเกม
น่าจะประมาณสองสามเกมครับ
แผ่นน่าจะใส่ตรงนี้มั้ง
แผ่นตรงนี้ครับแผ่นใส่ตรงนี้
ตรงนี้มีเกมอยู่แล้วมั้ง
นี่
นี่มี
ใช่ใช่นี่เหมือนเขาลงเกมมาให้แล้วเดี๋ยวดูข้างข้างก่อน
อ๋อในซีวิกใช่ป่ะพี่
ใช่
ซีวิกของโซนี่
นี่ไงนี่ไงเขาใส่เมมมานี่ไง
อ๋อ
ใส่เมมมาแล้ว
เวลาไปลงเกมต้องไปลงที่นู่นไอ้สะพานไอ้อะไรที่ห้างเมกา
ใช่
ที่ตรงพัดสะพานเหล็กกันแหละ
ครับ
แต่ลงเกมแพงมากอะพี่
อันนี้ลงเองพี่เล่นเล่นทีมันเล่นเป็น demo อะไรอย่างเงี้ย ใน demo ไปเล่นเป็น demo
อ๋อไหน
<laughs> ได้
นั่นเลิกไหนเกมรวมพี่
เนี่ยมันมี1 2 3 4 5 6 7 7เกม ก็เขาโหลดเป็น demo มาเล่น นะ1,500เองสนใจสอยไปได้เดี๋ยวไปแข่งกัน
แค่ demo มั้ง
ใช่ใช่ demo พี่
demo แค่โชว์ว่า
ใช่ 1,500อ่ะเดี๋ยวไปแข่งกัน มีอะไรนำเสนออีกวันนี้แล้วก็มีกล้องนี้ผมไม่รู้จักนะกล้อง ฟิล์ม ที่ก่อนเยอะกว่านี้อีกเนาะเหลือแค่นี้ไง แล้วก็ iPad อ่ะ
iPad 2 3
2 3 3เท่าไหร่นะ แบตมันเสื่อมใช่ไหมเนี่ย
ไม่เสื่อม
ไม่เสื่อมนี่เด่นเลยใช่ไหม มีแพด3
3 3 2 กิก 2 64ใส่ซิมได้
อ๋อ
ไอ้ตัวนั้น64เลย32
เนี่ยแพด3ป่ะ
อัน2อันนี้3
อ๋อ2เท่าไหร่ตัวนี้น่ะ
2,500
25แล้ว3อ่ะ
เท่ากัน
เท่ากันฮะ อ๋อนี่3 64เหรอ
32
32
32อ๋อ
264 332
อ๋อ ไว้ดูหนังในรถยนต์นั้นได้อยู่เนาะ แชทกับกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยกันนะ
32 กิก
<laughs>
iOS
อ๋อ
4ไม่ใช่
ไม่ใช่น่าจะประมาณ8นะ8เอาไว้ดูหนัง เอาหนังอะไรลงมาได้อยู่แต่ไปเล่นอะไรก็นะ
ถ้าดูผ่าน
ไม่ได้นะมั้งรู้แต่ไม่แน่ ไม่มีเน็ต
8อะเนาะ
ใช่ อ่ะ หมดแล้วนะPS Vita ก็น่าสนใจแล้วนะ หมดแล้วนะ โอเคน่าจะหมดแล้วพี่กันเดี๋ยวที่หน้ามาใหม่นะมีของอะไรแนะนำบอกมาด้วย ครับ อ่ะถ้าคนไปดู ร้านเจ๊ฝั่งนี้ดีกว่า เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ส่องอะไรนะมาส่องพระเลย
ของตู ของรู
<laughs> อ๋อวันนี้มีโน้ตบุ๊กด้วยนะวันนี้นะ วันนี้มีโน้ตบุ๊กอ๋อมีคนถามหา เบอร์เจ๊อีกแล้ว
เหรอคะ
ผมก็ เกลียดคนนี่ไงนี่ไงนี่ไง ร้านอันนี้เบอร์นี้เลยป้าเจ๊เบอร์พร้อมเพย์กับเบอร์ร้านเบอร์เดียวกันเลยนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยทุกคนใครถามหาร้านนกฮูกโมบาย ร้านเจ๊นะ เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรโอเค ต้องบอกก่อนเดี๋ยวผมไม่ค้นหาไม่ได้หาไม่เจอ <laughs> เดี๋ยววันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ย แค่ไม่มีเลยใช่ไหม ก็มีตัว Lenovo i5
ก่อนไม่มีแล้วนะ
Gen 7
อาทิตย์นี้หนักกว่าเดิม
คนก็ไม่ค่อยมีเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ i5 Gen 7 ของ Lenovo จอสัมผัสที่หน้ามีแล้วเนาะ แล้วก็ iPhone 6s สแกนได้ 2,500 ทุกคน แล้วก็ Realme 6i RAM 3 ROM 64 แล้วก็ Samsung J6 Plus 3,600 ครับ นี่เหลือก็
ถ้ามาจากช่องลดให้นะ บอกราคาได้เลย
ใช่ นะมาจากช่องรถให้เลย เท่าไหร่เดี๋ยวต้องคุยกับเจ๊เอา
จ้ะ
<laughs> ครับ
ใจดีพูดง่าย
ง่ายครับ
มาเถอะ
มีรับ turn ด้วยเอากระบะมา turn นะเจ๊ รับ turn อาจารย์รถกระบะมา turn ก็
บางคนจะเอากล้องดิจิตอลมา turn มือถือ
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
หัวไม่ไหว
มันคนละราคากันนะใช่ โอเคนะเดี๋ยวที่หน้าน่าจะมาเยอะกว่านี้นะผมไปหามากันครับผม สวัสดีครับ